วันนี้ขึ้นวิเศษณสรรพนาม วิเศษณสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้เป็นเหมือนวิเศษณะ คำว่าใช้เป็นวิเศษณะคำว่าวิเศษณะคือ วิเศษณะแปลว่าขยาย ขยายอะไรเหรอขยายสุทธนาม โดยความหมายคำว่าวิเศษณะเนี่ยแปลว่าพิเศษขึ้นแปลว่าพิเศษขึ้นก็คือทำให้พิเศษขึ้นสัพพะแปลว่าทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นแปลได้หลายอย่างบางทีท่านก็ใช้ทับศัพท์ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย บางอาจารย์ก็อ่านว่าสันลภะอย่างนี้ก็มี ขอให้สันลภสัตว์ สัพพะสรรพนามมาดูนะสัพพะสรรพนามเนี่ยโดยความหมายแปลว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่าง สัพพะก็เหมือนกันกับตะที่เราว่ามาเมื่อวานก็คือใช้ได้ทั้งสามลิงในปุงลิงแจกสัทธปทมาลาต่างหากในอิถีลิง ก็แจกสัทธปทมาลาต่างหากณปุงสกลิงก็เหมือนกันแจกสัทธปทมาลาต่างหากดังนั้น สัพพศัพท์นี้ ในแต่ละลิงก็มีหนึ่งตารางหนึ่งตารางสามลิงก็เลยต้องมีสามตาราง มีแตกต่างจากตะศัพท์เล็กน้อย ก็คือวิธีอาเทศตัววิพัฒน์อาเทศตัววิพัฒน์ลองดูเทียบเคียงกับตะศัพท์ซึ่งเราว่าไปแล้วเมื่อวานในหน้า65 66เมื่อเทียบดูแล้วดูซิว่าตรงไหนที่แตกต่างกันบ้าง คือตะเรายังไม่ต้องพูดถึงตัวที่อาเทศนะเอาเฉพาะวิพัฒน์เพราะสัพพศัพท์เนี่ยจะไม่อาเทศเป็นอะไรทั้งนั้นยังเป็นสัพพะเหมือนเดิม ดังนั้นถ้าตะศัพท์เราก็ต้องดูเทียบเฉพาะตัวที่ยังคงเป็นตะอยู่ สรุปแล้วทั้งปุงลิงอิถีลิงและนปุงสกลิงเนี่ยสัพพะศัพท์ยังเป็นสัพพะศัพท์เหมือนเดิมไม่อาเทศเป็นอะไรทั้งนั้น นะสัพพะยังเป็นสัพพะจะอาเทศเฉพาะตัววิพัฒน์นะตัวนามตัวสรรพนามนั้นไม่อาเทศในวิพัฒน์เองที่มีการอาเทศนั้นถ้าเทียบกับตะสรรพนามที่ว่ามาปุงลิงต่อปุงลิงอิถีลิงต่ออิถีลิงนปุงสกลิงต่อนปุงสกลิง จะไม่เห็นความแปลกใหม่ใดๆทั้งนั้นเลย ไม่มีตัวอะไรใหม่เลย ถ้าจะเทียบว่ามันต่างจากต่างกันกับตะสรรพนามตรงที่มีอาลปนะกับไม่มีอาลปนะ ตะสรรพนามเมื่อวานเราว่ามาแล้วสรรพนามสามตัวคือตะตัวหนึ่งตุมหะอัมหะอีกตัวหนึ่งสรรพนามทั้งสามตัวนั้นไม่มีอาลปนะส่วนสัพพสรรพนามนี้เนี่ยมีอาลปนะ นี่แหละคือที่ต่างส่วนการอาเทศวิพัฒน์นั้นไม่มีตัวไหนที่แตกต่างเลยเหมือนกันเหมือนเดิม มีแต่ตัวธรรมดาธรรมดาตามปกติ ฝ่ายเอกพจน์ทั้งหมดในปุงลิงนะดูปุงลิงก่อนกลางกลางวงเล็บหนึ่งปุงลิงอากลางรันสัพพสัทธปทมาลา ฝ่ายเอกพจน์ทั้งหมดย้อนไปดูปุริสศัพท์ได้เลย เหมือนกันมีน้อยกว่าปุริสะด้วยซ้ำตรงที่ปัญจมีสมาวิภัตติสัตตมีสมิงวิภัตติถ้าในปุริสศัพท์อะกลางรันปุงลิงตัวแรกนู้นน่ะ มี3ใช่ไหม ปัญจมีเอกพจน์มี3รูปสัตตมีเอกพจน์มี3รูปคือมีปุริสาและปุริเส ส่วนในสัพพะสัพพนามนี้สัพพาไม่มีสัพเพไม่มีในปัญจมีและสัตตมี ส่วนตัวอื่นๆเหมือนกันหมดเลยส่วนฝ่ายพหูพจน์โยเป็นเอเมื่อวานเราก็ว่ามาแล้วทุกโยเป็นเอหมด โยปฐมาโยอาลปนะและโยทุติยาเนี่ยเป็นเอเหมือนกันหมด ถ้าเทียบกับอากางรันในปุงลิงตัวแรกคือปุริสะนั้นเราจะเห็นว่าโยปฐมาเป็นอา โยอาลปนะก็เป็นอาส่วนโยทุติยาเป็นเอ แต่ในสรรพนามทั้งหมดแล้วเนี่ยโยเป็นอา จะไม่มี โยเป็นอาจะไม่มีมีแต่โยเป็นเอ หรือไม่ก็คงโยไว้หรือไม่ก็ลบโยทิ้งไป โยเป็นอาจะไม่มี ในสรรพนามนะไม่มีโยเป็นอา มีแต่รูปยังเหลือโยอยู่หรือไม่ก็ลบโยทิ้งหรือไม่ก็ให้อาเทศโยเป็นเอส่วนสัพพะนี้ในปุงลิงโยเป็นเอในอิถีลิงลบโยหนึ่งตัว ยังเหลือโยอยู่อีกหนึ่งตัว ส่วนนปุงสกลิงนั้นโยเป็นนิอันนี้ก็เป็นปกติของนปุงสกลิงตามธรรมดาทั่วๆไป ที่พิเศษเมื่อวานที่เราว่าไปรูปพิเศษที่ต่างจากนามของสรรพนามก็คือโยปฐมาเป็นเอเมื่อวานนี้นะ แล้วก็นางวิพัฒน์เนี่ยเป็นสังและสานัง นางวิพัฒน์เป็นสังสานังดังนั้นนางจตุถีนางฉัตถีเราจะเห็นวิพัฒน์เปลี่ยนไปเป็นสังและสานังในรูปว่าสัพเพสังนี่นางเป็นสัง สัพเพสานังนั้นนางเป็นสานัง ส่วนสระเอนั้นมาจากสระอะของสัพพะนั่นแหละอะเป็นเอจึงได้รูปสัพเพสังสัพเพสานัง สรุปง่ายๆสัพพะศัพท์ปุงลิง ไม่มีอะไรแปลกใหม่เหมือนเดิมทุกประการ ลองไล่ไปทีละตัวก็ได้ ปฐมาเอกพจน์สัพโพ สัพโพนี่ทำยังไง สิปุงลิงเขามีเกณฑ์อยู่ว่า ถ้าสิปุงลิงนี้ลงหลังจากศัพท์ที่เป็นอากางรันปุงลิง สิปฐมาเนี่ยนะ ถ้าลงหลังจากอากางรันปุงลิงสินิยมเป็นโอ คำว่านิยมเนี่ยมากขนาดไหนมากถึง 95% ส่วนอีก 5% นั้นเป็นศัพท์พิเศษเล็กๆน้อยๆที่โยจะเป็นอย่างอื่นในปุงลิงเช่นไม่ใช่โยสิ นะสิเป็นอาบ้าง สิอาเทศควบกับคำลงท้ายของศัพท์เป็นอย่างอื่นบ้างอันนั้นมีเพียงเล็กน้อย ดังนั้น 95% นั้นน่ะถ้าสิลงหลังจากอากางรันในปุงลิงเนี่ยสินิยมเป็นโอส่วนมากเลย 95% สิจะต้องเป็นโอแล้วก็ลบสระหน้าเป็นสัพโพส่วนสัพเพทั้ง3สัพเพทั้งปฐมาอาลปนะและทุติยานั้นโยเป็นเอเท่าเทียมกันหมดโยเป็นเอ และลบสระหน้าวิธีนี้เราว่ามาหลายครั้งแล้วนะไม่ใช่ตัวนี้ตัวใหม่ ในอาลปนะ เอกพจน์มีสัพพะและสัพพาเหมือนปุริสะปุริสาไหม ทำยังไงรูปเหมือนแล้วทำยังไงลืมหรือยัง ถ้าแยกเห็นศัพท์เดิมก็คือสัพพะบวกสิใช่ไหมสัพพะบวกสิ สิหายไปไหน ลบสิแล้วทำไมเป็นสัพพาอ้าวลบสิไปแล้วอะทีฆะอะเป็นอาบ้าง ทีฆะอะเป็นอาบ้างจึงมีทั้งอะและมีทั้งอาได้สองรูปคือสัพพะสัพพา ทุติยาสัพพังไม่ต้องทำอะไรเพราะอังทุติยายพัดทำง่ายที่สุดเจอแล้วลบเจอแล้วลบประกอบลบประกอบลบประกอบเสร็จเลยอังเนี่ยส่วนมากอังจะไม่อาเทศจะมีบ้างเล็กน้อยคืออังเป็นอานัง มีบางศัพท์บางตัวเท่านั้นนะอังยังเป็นคงเป็นอังในส่วนใหญ่ตติยาสเพนะนาเป็นเอนะเหมือนปุริเสนะสเพหิสเพพิอาเป็นเอหิเป็นพิเหมือนปุริเสหิปุริเสพิจตุถีสัพพัสสะ ลงสะอาคมเหมือนปุริสสะสเพสังสเพสานังนี่แหละรูปพิเศษของเฉพาะสรรพนามล่ะ ในที่อื่นไม่มีจะมีเฉพาะสัพพะสรรพนามคือสัพพนามทั้งหมดเนี่ยนะ นางจะเป็นสังและสานังอย่างนี้แหละทั้งปุงลิงและณปุงสกลิงทั้งสามลิงเลยปุงลิงอิถีลิงณปุงสกลิงนางจะเป็นสังสานังสรรพนามทั้งหมด27ตัวสรรพนามทั้งหมด20เอาไม่ขออภัยไม่ใช่27ตัว25ตัวยกเว้นตุมหะอัมหะไม่เป็น ตุมหะอัมหะจะไม่มีอาเทศเป็นสังสานังสรรพนาม25ตัวเนี่ยจะมีนางเป็นสังและสานัง อะเป็นเอนางเป็นสังและสานังวิธีง่ายๆนะ อะเป็นเอนางเป็นสังสานังสเพสังสเพสานังปัญจมีเอกพจน์มีสองรูปคือสัพพมหาสัพพสมาสมาเป็นมหาบ้างก็สำเร็จเท่านั้นแหละไม่มีลบไม่มีอะไรทั้งนั้นสเพหิสเพพิเหมือนตติยา ฉัตถีสัพพัสสะสเพสังสเพสานังเหมือนจตุถี สตมีสัพพัมหิสัพพสมิง สมิงเป็นมหิบ้าง ส่วนสเพสุนั้นอะเป็นเอเหมือนปุริเสสุนั่นเอง นี่ก็ธรรมดาธรรมดาหมดแล้ว น่าสนใจอยู่ก็คือสเพปฐมาสเพสังสเพสานังจตุถีและฉัตถีเนี่ยสามรูปเนี่ย เป็นรูปที่ต่างไปจากปุริสะเลยล่ะ ถ้าจะเทียบกับปุริสะ แต่ถ้าเทียบย้อนไปดูกับตะสรรพนามที่เพิ่งจะเรียนมาเมื่อวานนี้ ก็จะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะยังคงเหมือนกันสเพสานังเอาโยมทำเลยทำรูปสเพสานังศัพท์เดิมคือสัพพะบวกนัง นังเป็นสังและสานัง อะเป็นเอ สำเร็จเป็น สัพเพสังสัพเพสานัง นางเป็นสังสานังอาเป็นเอหรือจะบอกว่าอาเป็นเอนางเป็นสังสานังก็ได้บอกตัวไหนก่อนก็ได้ นางเป็นสังสานัง ทั้งสามลิง ในปุงลิงก็เป็นสังสานังอิทธิลิงก็เป็นสังสานังนปุงสกลิงก็เป็นสังสานัง ลองทำดูสัพเพ สัพเพลองทำดูสิ สัพเพศัพท์เดิมคือสัพพะบวกโยสาม โยสามเลยนะ โยสามโยทำต่อไป อาเทศโยเป็นเอ ลบสระหน้าสำเร็จเป็น เพแปลว่า ทั้งปวงทั้งหลาย ดูก่อนทั้งปวงทั้งหลายซึ่งทั้งปวงทั้งหลาย มันสามสัพเพ ที่เราว่าแผ่เมตตาบ่อยๆว่าไงนะสัพเพสัตตา อะไรต่อไปอีก เห็นไหมก็จะมีอันว่าด้วยเห็นไหม ทำไมไม่เป็นสัพเพสัตเต ทำไมไม่เป็นสัพพาสัตตา มันทำไมไม่ตรงกันตัวหนึ่งเป็นสัพเพตัวหนึ่งเป็นสัตตา ถ้าเขาถามว่า มันทำไมไม่ตรงกันสัพเพสัตตาเนี่ยตัวหนึ่งเป็น A ตัวหนึ่งเป็น R เอ๊ะเป็นยังไง อธิบายว่ายังไง เมื่อวานอธิบายที่หนึ่งแล้วดูซิว่าจำได้ไหมคำที่ว่าประจำเนี่ยอธิบายซิว่าทำไมต่างกันทำไมไม่เป็นสัพเพสัตเตหรือไม่ก็ทำไมไม่เป็นสัพพาสัตตา ทำไมเป็นสัพเพสัตตา ซึ่งบอกได้เลยว่าทั้งสัพเพสัตตาเนี่ยคือโยวิภัตเหมือนกันแต่ทำไมต่างกันโยเป็น A โยเป็น R ทำไมไม่ให้เป็นเหมือนกัน ทำไมโยไม่เป็น A เหมือนกันหรือไม่เป็น R เหมือนกัน ทำไมจะต้องต่างกันเพราะโยเหมือนกันนี่ ให้เพราะเลยสัพพาสัตตาก็เพราะ สัพเพสัตเตก็เพราะ เราไม่คุ้นเราว่าสัพเพสัตตามาคุ้นปากเฉยๆบอกเหตุผลมาทั้งสองเนี่ยไม่เป็นอารัปนะเป็นปัทมาทั้งสองตัวเลยเป็นโยปัทมาวิภัตเหมือนกัน สัพเพแยกมาก็สัพพะบวกโยปัทมาสัตตาก็แยกมาเป็นสัตตะบวกโยปัทมา ทำไมไม่เป็นอาหรือเป็นเอเหมือนกันไปเลย จะได้เสียงคล้ายกันคล้องจองกันไป ออกเสียงง่ายเหมือนกันสัพเพสัตเตสัตว์ทั้งหลายสัพพาสัตตาสัตว์ทั้งหลายมันก็ได้เหมือนกันนี่ มีเหตุผลไหมมันไม่ใช่เหตุผลเชิงไวยากรณ์เลยมันไม่ชิน จะบอกเหตุผลเขาว่ายังไง น่าจะใช่น่าจะใช่อะไรเนี่ยจะว่าเหตุผลยังไงเพราะสัตเตมันก็ไม่ใช่อารัมณะสัตเตมันจะมีแต่ปัตทุติยา สองคนอธิบายเหตุผลเดียวกันนะท่านมหากับโยม บอกว่าไอ้สัพเพนั่นน่ะสัพพะศัพท์เดิมอ่ะมันเป็นสรรพนาม ซึ่งในวิธีของสรรพนามทั้งหมดขยายต่อไปเลยว่าวิธีของสรรพนามทั้งหมดโยปฐมาไม่เป็นอาเด็ดขาด ส่วนสัตตะนั้นน่ะเป็นนามเป็นอากางรันแล้วก็เป็นปุงลิงด้วยนะสัตตะศัพท์อ่ะ ดังนั้นมันก็แจกตามวิธีของปุริสศัพท์ต้องเป็นสัตตาจะเป็นสัตเตไม่ได้ถ้าเป็นสัตเตเมื่อไหร่มันก็เป็นได้สองวิภัตคือหนึ่งโยทุติยาสองสมิงสัตตมีเป็นสัตเตมีสองรูป ซึ่งจะเอามาตั้งขยายกันไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำล่ะสัพเพสัตเต ก็แปลว่าซึ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้ไหม ได้ไหมสัพเพสัตเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้ไหม ได้ ก็นี่ไงดูสิโยทุติยาเอาดู สัพพสัพทุติยาวิภัต สัพเพ ดังนั้นถ้าเอาสัตตะศัพท์มาแจกตามปุริเสก็เป็นสัตเตถูกไหม ทำไมจะไม่ได้แต่ว่ามันเป็นทุติยามันไม่ใช่เป็นปฐมาสัพเพสัตเตได้เป็นทุติยาวิภัตเป็นกรรมของกิริยาเป็นประธานไม่ได้แต่ที่เราว่ามาสัพเพสัตตานั้นคือเราใช้เป็นประธานสัพเพสัตตา เหตุผลก็คือว่าวิธีท่านกำหนดไว้ หลังจากนามศัพท์อาการังปุงลิง โยปฐมาเป็นอาโยทุติยาเป็นเอ ส่วนหลังจากอาการันปุงลิงแต่เป็นสรรพนาม ไม่ใช่นามเป็นสรรพนาม ทั้งหมดทุกโยจะต้องเป็นเอ ถ้าเป็นนามโยปฐมาเป็นเออา ถ้าเป็นสรรพนามโยปฐมาเป็นเอ นั้นวิธีเหตุผลง่ายๆคือว่า ตัวสัพเพนั้นเป็นสรรพนามตัวสัตตาเนี่ยเป็นสุทธนามว่าแต่สัพเพสัตตาสัพเพสัตตาอยู่ไม่ได้ว่าสัพเพสัตเตหรือสัพพาสัตตาสักทีถ้าเป็นสัพเพสัตเตเมื่อไหร่ใช้เป็นกรรมได้ เพราะว่าสัตตะศัพท์เนี่ยเป็นตัวตั้งเขาเรียกว่าวิเศษยะ แปลความง่ายๆว่าวิเศษยะถูกขยาย วิเศษณะขยาย วิเศษณะนั้นคือตัวขยายวิเศษยะคือตัวที่ถูกขยาย สัตตาเป็นวิเศษยะถูกขยายไปว่าอย่างไร สัพเพนั้นมาขยายสัตตาว่าทั้งปวง ในภาษาบาลีก็จะมีอย่างนี้ส่วนมากจะคู่กันเสมอว่ามีวิเศษยะมีวิเศษณะ ถ้ามีตัวเดียวจะไม่เป็นทั้งวิเศษยะทั้งวิเศษณะถ้ามีตัวเดียวต้องมีขยายกับถูกขยายคู่กันเสมอ ถ้ามีเพียงตัวเดียวจะบอกเป็นวิเศษณะก็ไม่ได้จะบอกเป็นวิเศษยะก็ไม่ได้ถ้าไม่เป็นวิเศษณะวิเศษยะเป็นอะไรเหรอ หน้าที่ของทุกคำที่มีอยู่ในประโยคเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ทุกคำมีหน้าที่แม้แต่คำที่ไม่มีความหมายอะไรเลยยังมีหน้าที่ ทุกคำในประโยคจะมีหน้าที่หมด หน้าที่บางอย่างเกี่ยวข้องกับกริยาหน้าที่บางอย่างเกี่ยวข้องกับนาม หน้าที่บางอย่างเกี่ยวข้องทั้งกับนามและกิริยา หน้าที่บางอย่างไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งนั้นอิสระ ลองเขียนให้จบประโยคนี้สัพเพสัตตาต่อไปคำว่าอะไรนะ เมื่อวานติดค้างไว้เรื่องหนึ่งว่าวันนี้จะมาเขียนโครงสร้างของ บุรุษสามพร้อมตัวที่คู่กันกับกริยา เมื่อวานเรารู้สรรพนามครบสามบุรุษแล้วปฐมบุรุษแสดงด้วยตะสรรพนาม มัชฌิมบุรุษแสดงด้วยตุมหะสรรพนามและก็มัชฌิอุตตมบุรุษแสดงด้วยอัมหะสรรพนาม ถ้าเข้าคู่กับสามัญญกริยาที่แปลว่ามีว่าเป็น ภาษาบาลีเขามีกริยาที่แปลว่ามีเป็นเรียกว่าสามัญญกริยาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ verb to be เหรอ สามัญญะสามัญสามัญสามัญกริยา กริยาสามัญธรรมดาธรรมดา กริยาสามัญเป็นไงกริยาปกติ ในบาลีท่านเรียกว่าสามัญญกริยา กริยาใดที่แปลว่ามีว่าเป็น กริยานั้นชื่อว่าสามัญญกริยา คือกริยาพื้นฐานกริยาธรรมดาทั่วๆไปเป็นกริยาไม่พิเศษประโยคบาลีใดก็ตาม ไม่มีกริยามาให้ใส่กริยาสามัญได้ทันที นี่แหละอย่างรูปว่าโหนตุเนี่ยคือกริยาสามัญ ที่เราเคยว่าสัพเพสัตตาอเวงราโหนตุ แปลว่าสัตตาสัตว์ทั้งหลายถ้าออกอายตนิบาตเต็มๆก็อันว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตตะสับบวกโยปฐมาโยปฐมาแปลว่าอันว่าจุดๆๆทั้งหลายสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัพเพ ทั้งปวงหรือทั้งหมดหรือทั้งสิ้น สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงโหนตุเป็นกริยาสามัญแปลว่าจงมีจงเป็น โหนั้นอ่ะแปลว่ามีแปลว่าเป็น อันตุที่อยู่ข้างหลังเป็นวิภัตติอาขยาตแปลว่าจงโหนตุจึงแปลว่าจงมีจงเป็นเป็นอะไร ให้ดูคำที่อยู่หน้ากริยากริยาแปลว่าเป็นแล้วคำไหนอยู่ติดกับกริยาว่าเป็นให้เป็นอันนั้นแหละในคำนี้คืออเวงรา เวงราแปลว่ามีเวรอเวงราแปลว่าไม่มีเวร เมื่อเข้ากับจงมีแล้วก็แปลว่าจง ไม่มีเวร จงไม่มีเวร ส่วนเราจะใส่คำว่าผู้หรือไม่ผู้มาก็ได้จงเป็นผู้ไม่มีเวร ส่วนแก่กันและกันนี่อยู่ไหนนะแปลมาจากคำไหน จงอย่ามีเวรแก่กันและกันเลย แก่กันและกันมาจากไหนเป็นสำนวนภาษาไทยให้ไพเราะ ไม่ได้แปลจากบาลีคำไหนนั้นนะแก่กันและกันเนี่ยบาลีก็ไม่แสดง แปลว่าจงอย่ามีเวรเท่านั้นเองจงอย่ามีเวรจงเป็นผู้ไม่มีเวรส่วนแก่กันและกันนั่นถ้าใครไม่มีเวรแล้วก็คือไม่มีคำว่าแก่กันและกันแล้วมันก็สำเร็จได้เพราะว่าเวรเกิดขึ้นด้วยเหตุสองอย่างหนึ่งผู้ก่อเวรสองผู้จองเวร ถ้าผู้ก่อเวรอย่างเดียวเวรก็ไม่เกิด ถ้ามีผู้จองเวรอย่างเดียวเวรก็ไม่เกิด มีผู้ก่อเวรก่อน แล้วค่อยมีผู้จองเวรตามภายหลัง บางทีทั้งก่อทั้งจองเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวกัน ไปก่อเวรแล้วเขาเฉยหาว่าเขาทำให้เราเฉย เฉยเมยต่อเราจองเวรต่อไปอีก <laughs> ผู้จองเวรมักเป็นผู้ก่อเวร คือใครเป็นคนชอบจองเวรน่ะมักจะเป็นผู้ก่อเวรจุดเป็นจุดเริ่มต้นของเวรส่วนบางคนไม่ได้ก่อหรอกได้รับโทษทันเพราะเวรที่เขาก่อขึ้นเขาผูกเวรทีหลังใครคือเป็นผู้ก่อเวรเป็นปกติผู้มีอภิชฌาเขาเรียกว่าอภิชฌาลุบุคคลใครเป็นผู้ผูกเวรพยาปาทะอภิชฌาและพยาบาทส่วนสาเหตุก็รู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> สาเหตุของเวรทั้งปวงทีนี้คำว่าอเวงราอยู่ในประโยคว่าสเพสตาอเวงราโหนตุนั้นน่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกหน้าที่นะเขามีหน้าที่นะ ดูนะมีคำอยู่สี่คำหนึ่งประโยคเนี่ยหนึ่งสัพเพสองสัตตาสามอเวงราและสี่โหนตุ ประโยคนี้เป็นประโยคไม่มีกรรมเป็นประโยคไม่มีกรรมมีแต่ประธานกับกิริยาเป็นประธานกับกิริยา นอกจากกิริยาแล้วเป็นประธานหมด กิริยาคือโหนตุตัวเดียวอีกสามคำสัพเพสัตตาอเวงรานะเป็นกลุ่มของประธาน นั่นหมายความว่ามีประธานหนึ่งตัวแล้วมีขยายอีกสองตัวดังนั้นถ้ากำหนดหน้าที่ก็จะบอกว่าสัตตาเนี่ยเป็นประธานของประโยคนี้เขาเรียกว่าตัว กัตตาเป็นประธานพูดง่ายๆ ส่วนอีกสองคำคือสัพเพนั้นเป็นวิเศษณะ มีหน้าที่ขยายสัตตาเป็นวิเศษณะเมื่อมีวิเศษณะขยายตัวกัตตานั่นเองจึงกลายเป็นถูกตั้ง ให้มีหน้าที่เพิ่มอื่นขึ้นอีกหน้าที่หนึ่งคือวิเศษยะ ถ้ามีวิเศษณะตัวถูกขยายต้องเปลี่ยนไปเป็นวิเศษยะ นอกจากจะเป็นกัตตาแล้วเนี่ยยังเป็นวิเศษยะด้วยถ้าว่าโดยวิเศษณะวิเศษยะ ตัวประธานก็ต้องเรียกว่าวิเศษยะ ถ้าว่าโดยเกี่ยวข้องกับกิริยาก็ต้องใช้ว่ากัตตุเกี่ยวข้องกับนามก็เป็นวิเศษยะเกี่ยวข้องกับกิริยาเป็นกัตตุ ส่วนตัวอเวงราที่อยู่หน้ากิริยาว่ามีว่าเป็นนั้นท่านเรียกว่าวิกติวิกติ วิเศษยะไม่เรียกว่าตัวตั้งครับถ้าเราเรียกแต่ว่าวิเศษยะตัวตั้งตัวตั้ง กำหนดหน้าที่ไว้อย่างนี้สัพเพ วิเศษณะ วิเศษณะของตัวไหนบอกลงไปเลยวิเศษณะของสัตตา เมื่อตัวสัพเพเป็นวิเศษณะของกัตตา ตัวกัตตาก็ต้องเป็นวิเศษยะ วิเศษยะของอะไรของสัพเพอเวงรา เป็นตัวขยายตัวกัตตา ทำหน้าที่ขยายโดยชื่อว่าวิกติ กตินี่แปลว่ากระทำกติแปลว่ากระทำวิแปลว่าให้พิเศษขึ้น กระทำกัตตาให้พิเศษขึ้นให้เป็นยังไง สัตตาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยให้เป็นอะไร ให้เป็นผู้ไม่มีเวร เนี่ยเรียกว่าทำให้พิเศษขึ้นจึงเรียกว่าวิคติทำให้พิเศษขึ้นตัววิคตินั้นจะมีอยู่ในกรณีที่ อยู่หน้ากริยาที่เป็นสามัญญกริยาเท่านั้นที่แปลว่ามีว่าเป็น ถ้าตัวอเวงรานี้ไม่อยู่หน้ากริยาว่ามีว่าเป็นก็จะเป็นวิเศษณะเท่านั้นเองเป็นวิกติไม่ได้เป็นวิเศษณะธรรมดา อย่างเช่นเราไม่เขียนแบบนี้เราเขียนให้ต่างไปจากนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้จะไม่มีวิคติกตาจะมีแต่วิเศษณะ สัพเพอเวงราสัตตาสัตตาสัตว์ทั้งหลายอเวงราผู้ไม่มีเวร ผู้ไม่มีเวรสัพเพทั้งปวงโหนตุจงมี ทั้งสองตัวเป็นวิเศษณะของสัตตา วิเศษยะหนึ่งตัวมีวิเศษณะได้ไม่จำกัดจำนวนถึง100ตัวก็ได้ อย่างเช่นพระพุทธเจ้ามีวิเศษณะเยอะมาก ถ้าเราสวดพุทธคุณเฉพาะในบทพุทธคุณเราก็เห็นวิเศษณะของพระพุทธเจ้าตั้ง8บท8บทเป็นวิเศษณะของพระพุทธเจ้าอิติปิโสภควา 9บทด้วยไม่ใช่8บทอิติปิโสภควานี่คือตัววิเศษยะ อรหังเป็นวิเศษณะสัมมาสัมพุทโธเป็นวิเศษณะวิชาจนะสัมปันโนเป็นวิเศษณะไปจนถึงภควาเป็นวิเศษณะ แต่ยังไม่ต้องเข้าใจหรอกเพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่เราจะเข้าใจในรูปประโยคแต่ว่าเวลานี้เนี่ยจะแสดงบุรุษพร้อมทั้งกริยาที่เป็นสามัญญกริยาให้เห็นว่าเวลาเราไปเห็นประโยคต่างๆพวกนี้นะมันจะได้ง่าย งั้นเวลาพูดคำต่อๆไปเนี่ยจะได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะ